พี่น้องบ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาที่ศาลปู่ขาว นี่ผมเองบ่าวสิงคานก็สิมาตามลาวอยู่ที่ศาลปู่ขาวให้เอฟซีหรือพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะ ตามลาววันที่ 27 ของวันศุกร์ครับพี่น้องเนาะ วันศุกร์เฮาก็มาตามลาวในกันครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปต่างประเทศเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเอฟซีหรือพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้ก็มาขอจากปู่ขาวจุดธูปเสี่ยงทาย ว่าเมื่อวันพระยายละจุดครับพี่น้อง เพิ่นก็ขอเลขลาววันพุธ แต่เลขลาวยายลาวก็เข้าอยู่ครับพี่น้อง เพิ่นก็ได้ 694 เนาะพี่น้องเฮา เกือบเข้าสามโต แต่ส่วนมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็เลยมาตามอยู่ที่ศาลปู่ขาวเด้อพี่น้อง บ่ได้ไปตามเลขธูปยายเพิ่น ส่วนมากยายเพิ่นก็สิจุดแต่วันพระครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมาตามให้อยู่ที่ศาลปู่ขาวเนาะ เป็นเลขต่างประเทศครับพี่น้อง หรือลาวพัฒนาเฮาล่ะพี่น้องเนาะ เป็นเลขธูปขอจากปู่ขาวครับพี่น้อง เอาสิพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเอาแนวทางในกันเนาะมื้อนี้กับบ่าวเชียงคาน นี่ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาขอโชคขอชัยนำเด้อ มาขอเลขขอเบอร์ เว้าง่ายๆก็สิมาขอเลขขอเบอร์นี่ล่ะ มื้อนี้ก็สิมาขอเลขลาว หรือเลขต่างประเทศเนาะปู่ ก็งวดก่อนที่มาขอกับปู่นั่น เลขมันผิดแต้มหนึ่งปู่ เลขบ่เข้า ชุดนั้นได้ 569 แต่ว่าเลขมันออก 886 ปู่ บ่เข้าเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็เลยมาขอใหม่ปู่ ไปต่างประเทศเด้อปู่ มาขอมื้อนี้ก็ให้ตรงๆ แม่นๆ เลยเด้อปู่ เอฟซีสิได้เบิ่งแล้วเพิ่นสิได้มาหาปู่เนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็มาเฮ็ดแนวทางให้เอฟซีหรือพี่น้องเพิ่น ผู้ที่เพิ่นเบิ่งคลิปบ่าวเชียงคาน ก็สิได้ฮู้จัก 10 บ้านซา ห้าบ้านลือเด้ปู่ มื้อนี้มาขอเลขลาวเด้อ สาธุ สามโตตรงๆ เด้อปู่ ออกในธูปที่ผู้ข้าจุดไว้แล้วเด้อปู่เด้อ โอ้ มื้อนี้กาฮ้องอย่างคักเลยพี่น้องเนาะ ออกตัวใดก็สามตัวเลยเด้อปู่เด้อ สาธุ สามตัวตรงๆ เด้อปู่เด้อ ไปลาวต่างประเทศมื้อนี้ ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้ FC หรือพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะ ให้ปังๆ เด้อ เลขที่ขอมื้อนี้ ให้ออกสามตัวตรงๆ เด้อปู่ เลขต่างประเทศ สาธุ ตอนนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็ได้จุดธูปไปแล้วเนาะพี่น้อง จุดธูปขอปู่ขาวเพิ่น เลขไปต่างประเทศมื้อนี้พี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศอยู่ที่ศาลปู่ขาวก่อนพี่น้องเนาะ ศาลปู่ขาว เพิ่นมีฤทธิ์มีเดช ให้หวยแม่นอีหลีครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ขอปู่ขาวเพิ่นสามโตตรงๆ เลย เพราะว่ามาเที่ยววังก่อนเนี่ยผิดแต้มหนึ่งเนาะ เที่ยวนี้ก็ให้ตรงๆ เด้อปู่ สามโตโลด เพื่อลูกหลานสิได้มีเงินมีทองใช้ปู่ ก็ลูกหลานทุกข์ลำบากละ ได้สิได้มาขอเพิ่งบารมีปู่เนาะ ปู่ผู้มีฤทธิ์มีเดช หูแก้วตาทิพย์ ลูกหลานก็เลยมาขอเพิ่งบารมีเด้อปู่ขาวมื้อนี้ ให้สามโตตรงๆ เลยเด้อปู่ อธิษฐานเอาเด้อพี่น้อง ผมเองกำลังตั้งกล้องอยู่หน้าปู่ขาวเนาะ เพื่อสิได้มีโชคมีชัยนำกันครับพี่น้อง ให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อปู่ ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อปู่ เลขที่ขอมื้อนี้ก็ให้ออกวันที่ 27 เด้อปู่ ของวันศุกร์ สามโตตรงๆ เลย มื้อนี้ขอเลขลาวเด้อปู่ มาขอเลขลาว หรือเลขต่างประเทศ เพื่อให้ FC หรือพี่น้องเพิ่นเนาะ ผู้เพิ่นรอติดตามหรือรอเบิ่งคลิปบ่าวเชียงคาน แล้วก็ให้คลิปบ่าวเชียงคานปังๆ คนเบิ่งหลายๆ ปู่ คนจะได้ฮู้จัก 10 บ้านซาห้าบ้านลือเด้อปู่ มาขอเพิ่งบารมีปู่ละมื้อนี้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งธูปด้วยกันครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ออกมาตัวหนึ่งแล้วเนาะ จุดธูปไว้แล้ว อธิษฐานปู่ขาว ขอสามตัวตรงๆ เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งด้วยกันเนาะว่าสิได้ตัวใด พี่น้องเฮา เดี๋ยวไปเบิ่งธูปด้วยกันมื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็มาตามเลขลาวอยู่ที่ศาลปู่ขาว วัดบ้านพะเนา ตำบลปราสาท อำเภอห้วยทับทันเนาะพี่น้องเฮา มาตามด้วยกันครับพี่น้อง ออกมาแล้วพี่น้องตัวหนึ่ง 0 เนาะ ตัวแรกเป็น 0 พี่น้อง ตัวแรกเป็น 0 เฮาก็มาลุ้นตัวที่สองนำกันครับพี่น้องว่าสิเป็นตัวใดเนาะ มื้อนี้ก็มาตามลาวเด้อพี่น้อง มาตามลาวให้ FC หรือพี่น้องบ่าวเชียงคานสู่คนเนาะ มื้อนี้ ให้มีโชคมีชัยกัน เฮงๆ มันๆ กันเนาะพี่น้อง มาตามลาวด้วยกันมื้อนี้พี่น้องเฮา อยู่ที่ศาลปู่ขาวเนาะ 0 ออกมาแล้วพี่น้อง ตัวที่สองเป็นหยัง เฮามาตามด้วยกันเนาะ ตัวที่สองโผล่เกือบหวิดแล้วพี่น้อง ตามสายตาของบ่าวเชียงคานน่าจะเป็น 9 เนาะ 9 ครับพี่น้อง ตามสายตาเนี่ยเป็น 9 แน่นอน 09 โผล่มาแล้ว เลขสวยเนาะพี่น้อง มาตามแนวทางให้เอฟซีเด้อ มื้อนี้ไปต่างประเทศเนาะ อุ้ย 9 อีหลีพี่น้อง 9 เลย เป็น 09 เด้อพี่น้อง 09 แต่ว่าส่วนมากเลขปู่ขาวตามที่มาจุดลาวนี่ สิขึ้นสิลงแต้มหนึ่งพี่น้อง ขึ้นลงแค่แต้มเดียว เอาตัวกลางเป็นหลัก ส่วนมากเนาะ 09 ชัดเจนครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาตามตัวที่สามนำกันครับพี่น้องว่าสิเป็นเลขหยังเนาะมื้อนี้ กับบ่าวเชียงคาน จะว่าเลข 6 เด้ ว่ามันออกไปแล้วเมื่อคืน ตัวที่สามน่าสิเป็น 6 พี่น้อง 069 ตามสายตาของบ่าวเชียงคาน แต่ไหม้บ่ทันเหมิด โอ้ย เมื่อคืนมันก็ออก 69 มาแล้ว นี่ก็จุดได้ 69 อีกพี่น้อง คือจั่งใดตัวเก่าเนาะ หรือเลขมันสิออกตัวเก่าบ่พี่น้องเฮาว่า เฮาก็เบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทาง เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณเอาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาตามลาวอยู่ที่ศาลปู่ขาวให้เนาะ เป็นเลขธูปครับพี่น้อง เป็นเลขธูปเนาะ ขอเลขมงคลไปต่างประเทศจากปู่ขาว ให้ออกสามตัวตรงๆ เลยเด้อปู่ 096 เลยเด้อ มื้ออื่น ของวันที่ 27 เนี่ยออก 096 เลยเด้อปู่ ต่างประเทศ ออกสามตัวตรงๆ เลย 096 ครับพี่น้อง สรุปเลขเนาะ 096 ชัดเจนดีครับพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะ มื้อนี้ก็มาตามลาวต่างประเทศให้แล้วเด้อพี่น้องเฮา ผมเองบ่าวเชียงคานก็ขอขอบคุณทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามาชม เข้ามากดไลค์กดแชร์บ่าวเชียงคานเนาะ ผมเองก็ขอสวัสดีทุกท่านเนาะ ให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนเนาะ ก็ขอสวัสดีครับผม